ในโลกที่วุ่นวายสับสน แสงแห่งรักส่องนำทาง ฉัน
สวัสดีครับผมนะครับวันนี้ 15 กุมภา เรื่องที่ 2 นะครับผมก็คือสแกนกรรมสแกนจิต หลายๆคนนะครับผู้ปฏิบัติเพิ่งเริ่มฝึกปฏิบัติ ก็อยากจะรู้ว่าเราปฏิบัติถึงขั้นไหนแล้วเนาะ เราก็อยากจะเช็คตัวเองเพราะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจตัวเองว่าฉันปฏิบัติถึงไหน หลายๆคนที่อยากจะรู้ว่าตัวเองถึงขั้นไหนเนี่ย เนาะเราฝึกหูตาทิพย์รู้วาระจิต หรือฝึกอะไรที่มัน เป็นกึ่งอภินิหารอยากจะมีความพิเศษวิเศษเหนือใคร อู้ฉันถึงไหนแล้วนะ ฉันเลยเทพพรหมหรือยัง ฉันพ้นมิติ5แล้วใช่ไหม โอ้ไม่สิฉันอยู่มิติ6แล้วมิติ7แล้วฉันกระจ่างแจ้งฉันรู้ความรู้มาก ฉันรู้ข้อมูลมิติต่างดาวเยอะแยะมากมายฉันรู้ข้อมูลของมิติ10 12ว่า โอ้กำลังของพระเจ้าเป็นยังไงแสงของพระเจ้าเป็นยังไงฉันรู้ข้อมูล แต่รู้ข้อมูลมันเป็นแค่สัญญาความจำ กับการเข้าถึงมันต่างกัน และการเข้าถึงนี้อู้ฉันจะเช็คตัวเองยังไงล่ะฉันก็ต้องไปหาคนที่เขามีตบะญาณฌานหรือคนที่เขามองเห็นได้ ช่วยสแกนจิตสแกนกรรมให้ฉันหน่อยสิ เพราะเรารู้สึกไม่มั่นใจตัวเอง และเราก็อยากจะได้รับความยืนยันให้เรารู้สึกปลื้มใจ โอ้ยฉันถึงนี่แล้วเหรอฉันถอดจิตได้ฉันโอ้ยอันนี้จริงเหรอ นะครับมันจะมีวิชาต่างๆมากมายเข้าคอร์สเรียนเยอะแยะมากมายเป็นหมื่นเป็นแสนหลายแสน หลายแสนจริงๆพี่คนหนึ่งเข้าคอร์สไป150,000แล้วเข้าไปละผ่านครบคอร์สไปละ เรียนกันประมาณ 10-20 คน ทุกคน20 10 20 คนก็บอกว่าเราจะเข้าคอร์สที่2กันนะ 250,000เธอจะเอาด้วยไหม โอ้ตอนนี้ฉันมีเงินเก็บแค่100,000เดียวเอง ก็เลยไปขอร้องอาจารย์คะ ขอเข้าคอร์สแต่ขอจ่าย 150,000ได้ไหม ไม่ได้ค่ะคอร์สนี้ 250,000ก็คือทุกอย่างคือล้วนแล้วแต่เป็น กรรมหนุนส่งกันนั่นแหละในการที่ต้องทำไมต้องเสียตังค์ทำไมต้องเกื้อกูลกันล้วนแล้วแต่บุญเพบุญกรรมบุญสัมพันธ์กรรมกันมานั่นแหละ นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะล้วนดีงาม ในการอุปถัมภ์ค้ำจุนกันไป นะครับเราเฝ้าทะยานหาสิ่ง ต่างๆนอกตัววิชานอกตัวให้เรารู้สึกว่าพิเศษวิเศษเหนือใครเพราะเรารู้สึกลึกๆเรา หลายอาจบางคนนะ อาจจะติดปมนิดนึง ว่าฉันอยากเป็นคนสำคัญ เนาะถอดจิตไป จักรวาลนั้นจักรวาลนี้ไปเป็นนรกแห่งแสง มาแปลงร่างเป็นพระแม่กาลี แล้วก็ได้ทำหน้าที่เป็นนักรบแห่งแสงแห่งการฟาดฟัน กระชากคอฝ่ายมืดเลือดกระฉูด ทุกคืนต้องขยันหมั่นเพียรในการ ออกทริปเขาเรียกออกทริป ออกทริปไปเป็นอะไรไปฟาดฟันฆ่ากำลาฝ่ายมืด แห่งมิติสี่ เธอเอาความเครียดแค้นชิงชังกำลาบกำจัด ไปฆ่าฝ่ายมืด มันก็เหมือนกับการโยนหอกให้ฝ่ายมืดเอาไปใช้นั่นแหละ เธอเอาความเครียดแค้นพลังงานลบ ชิงชังไปโยนให้เขาไปมอบให้เขากับมือ แล้วหวังว่าเขาจะ เป็นแสงสว่างเหรอ มันตลก เธอหวังว่า เอาน้ำโคลนไปล้างน้ำครำแล้วหวังว่าน้ำนั้นมันสะอาดได้เหรอมันไม่ได้ นักรบแห่งแสงคือเธอแผ่แสงแห่งความรักและเมตตาและเข้าใจเขาใจเขาใจเรา นะก็จะพูดไปถึงตรงนี้ทำไมวันนี้ผมมาพูดถึงเรื่องสแกนจิตสแกนกรรม พอดีนี้ก็มี เมื่อวาน นะครับมีเพื่อนบำเพ็ญธรรมมาหาที่บ้านมาหาที่บ้านสวน ก็คุยกันหลายชั่วโมงเลย คือเขาเป็นคนที่ฝึกฌานญาณแล้วมีหูตาทิพย์รู้วาระจิต ถอดจิตได้เป็นเรื่องปกติของเขาตั้งแต่ไหนแต่ไรฝึก นะครับฝึกต่างๆเขาก็ฟังผมว่าฟังมากมายฟัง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 สุดท้ายเขาก็รู้สึกว่าอู้เธอพูดได้ดีมากเลย แต่ฉันสแกนเธอแล้วเนี่ย เธอปฏิบัติไม่ถึง เธอไม่มีอะไรเลย ผมก็เลยบอกเขาว่า เนาะ คือเมื่อเราปฏิบัติแล้วเนี่ย ทางผมเนี่ยปฏิบัติแบบไม่ปฏิบัติ แปลว่าไม่ได้ยึดปฏิบัติ เมื่อไม่ได้ยึดปฏิบัติ เมื่อเธอสแกนความว่างเธอจะได้อะไรล่ะ เมื่อเธอสแกนเข้ามามองเข้าไปเห็นความว่างเธอก็จะเห็นแต่ความว่างและไม่เห็นมีพลังอะไรเลย และจิตระดับเท่าใดก็ตีความหรือมองเห็นได้เท่านั้น เมื่อถอดจิต นะผมก็เล่าให้ฟังว่า คือการถอดจิตและมองเห็นโลกวิญญาณเนี่ย ผมก็อธิบายความเป็นมิติ4กับมิติ5ให้เขาฟัง ต้องเข้าใจก่อนว่ามิติ4คือ31ภพภูมิ ข้อมูลจิตต่างดาวทั้งหลายความจริงแล้วก็คือ31ภพภูมิ16ชั้นฟ้า15ชั้นดินที่เป็นสากล จิตต่างดาวไหนๆก็คือ30ภพภูมิเป็นเรื่องเก่าเล่าใหม่เท่านั้นเอง และเมื่อเราเห็นพระแม่กวนอิมลอยมาตรงหน้า หรือเห็นในนิมิต เห็นไหมพระแม่กวนอิมจะเป็นคนจีน มันเป็นศิลปะรูปลักษณ์วัตถุ ของโลกมนุษย์ที่เขาปรุงแต่งขึ้นมาใช่ไหม เมื่อเรามองเห็นพระพิฆเนศ พระพิฆเนศเป็นคนอินเดีย ท่านแอสตาเรามองเห็นจิตต่างดาวตาโตโตโตหัวกลมๆตัวสีม่วงท่านอาร์คทูเรียนแน่นอนท่านอยู่มิติ9แต่พอมาหาเรา ก็ต้องมีรูปลักษณ์ ดังนั้นเราต้องแยกแยะมิติ4กับมิติ5ให้ชัดเจน อาร์คทูเรียนอยู่มิติ9แต่เมื่อจะลงมาสื่อสารกับเราเขาเป็นแสง เขาคุยกับเราไม่รู้เรื่องเพราะเราละเอียดไม่ถึงท่านท่านก็ต้องลดคลื่นลงมาอยู่มิติ4มาพูดคุยกับเราเป็นรูปลักษณ์วัตถุศิลปะใช่ไหม พระแม่กวนอิมอยู่มิติ10อ่ะ แต่เธอคุยกับท่านไม่รู้เรื่อง เธอไม่เข้าใจเพราะสูงเกินไปท่านก็ต้องลดระดับมาคุยกับเธอ ท่านแอสตาอยู่10เนี้ยมิติ10แต่ลงมาช่วยมิติ4แห่ง จิตวิญญาณสงครามอวกาศท่านก็ต้องลดระดับคลื่นมิติ10ลงมาเล่น สงครามแล้วก็ มีรูปลักษณ์ศิลปะของยานอวกาศต้องกลมๆเป็นรูปซิก้าหรืออะไรต่างๆเป็นยานอวกาศที่เรามองเห็นมองเข้าใจและรู้เรื่อง ดังนั้นมิติ4คือรูปลักษณ์ศิลปะวัตถุ ไม่ใช่มิติ5นะ ดังนั้นใครเข้าไปยึดพระแม่กวนอิมลอยลงมา ท่านแอสตาลอยลงมา พระพิฆเนศลงมาโปรยดอกไม้ เมื่อเรายึดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งดีงามเป็นสิ่งที่จริง แม้เป็นองค์จริงลงมาจิตเธอมิติ4ต้องเข้าใจก่อนเธออยู่ตรงไหนเมื่อเธอ ชอบมิติ4ความหวือหวาอภินิหารตื่นเต้นท่านก็ต้องเอามาให้ตามจิตเธอ เพราะเธอเข้าใจแค่นี้ ดังนั้นการที่เราจะยกระดับได้เราต้องรู้ก่อนว่าเธออยู่ระดับจิตเท่าไหร่ยอมรับก่อนได้ไหม ยอมรับก่อนว่าเธออยู่มิติ4แห่งการชอบความหวือหวาอภินิหาร จิตต่างดาว ถ้าเธอไม่ยอมรับเธอก็บอกว่าไม่ฉันอยู่มิติ10เพราะฉันเข้าใจข้อมูลมันรู้แค่ข้อมูล และมิติ5คืออะไรมาดูกันชัดๆมิติ5บวกบวกไปแล้วเป็นแสง เป็นความสากล แม้รูปลักษณ์ศิลปะต่างๆนี่มันเป็นวัตถุรูปลักษณ์มันมีการแบ่งแยกอยู่ศิลปะศาสนาแต่ละชาติศาสนาก็ไม่เหมือนกัน เมื่อมันไม่เหมือนกันมันมีความเหลื่อมล้ำกันว่าของฉันสวยกว่าของเธอไม่สวย ของฉันละเอียดกว่าของฉันดีกว่ามันมีดีเลวถูกผิด ชอบไม่ชอบเหมือนไม่เหมือน นี่คือมิติ4แห่งความเหลื่อมล้ำ แต่มิติ5คือ ตรงกลางสากล อะไรคือความตรงกลางสากลล่ะ ความรัก ความเมตตา ความมีเมตตาเนี่ยเป็นของทุกศาสนาใช่ไหมความซื่อสัตย์เนี้ย ความซื่อสัตย์มีการต้องต่อล้อต่อเถียงกับทุกศาสนาไหมไม่ได้เพราะเขาเป็นกลาง ดังนั้นมิติ5คือความเป็นกลางความเข้าอกเข้าใจของธรรมะ เข้าใจเนี่ยเข้าใจของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่เข้าใจมันเป็นสากล มันแจ้งมันสว่างโอ้มันเป็นอย่างนี้เข้าใจแล้ว นี่คือธรรมะที่ไม่อาจพูดได้ มันเป็นสากล จึงไม่ใช่ศิลปะรูปลักษณ์วัตถุ หรือรูปลักษณ์ศิลปะวัตถุของมิติ5คือแสง ทุกศาสนาทุกภพชาติทุกจักรวาลเข้าใจคำว่าแสงและแสงแต่ละแสงมันมีความหลากหลายของคลื่นความถี่เขาจึงคุยกันด้วยความรู้สึก ความรู้สึกเข้าใจความเมตตาสงสารความเปล่งความรัก ความเวทนาเห็นไหมครับอันนี้คือความเป็นสากลตรงกลางนี่คือมิติ5ใครยังยึดรูปลักษณ์ศิลปะมิติ4ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เพราะจิตเธอได้เท่านั้น เธอจะตีความได้เท่านั้น ดังนั้นเมื่อจิตเธอระดับเท่าใดเธอก็สแกนกรรมสแกนจิตได้เท่านั้น เนาะผมก็ถามเขาว่าใช่ไหมเธอเห็นผีเห็นโลกวิญญาณเห็นเจ้ากรรมนายเวรจนชินแล้วใช่ไหม เพราะใจเธอเป็นผีเองไม่ได้ว่าเธอนะเธอมาสนิทกันก็เลยพูดตรงๆ เพราะใจเธอเป็นผีเอง คือจิตเธอขึ้นระดับเท่าผีคลื่นเท่ากับเจ้ากรรมนายเวรเธอก็จะมองแต่ เดินคนเดินไปท้องตลาดเดินซ้ายเดินขวาเธอก็จะเห็นแต่ผีเกาะหลังแต่ละคนแต่ละคนใช่ไหม เธอต้องเข้าใจกันว่าอย่าลืม แต่ละคนเนี่ยเขาจะมีตัวตนหลากหลายมิติซ้อนทับอยู่ เขาจะมีเทพพรหมผีจิตต่างดาวซ้อนทับอยู่ในตัวของเขาเป็นเวอร์ชั่นมิติซ้อนทับกัน และจิตเธอคลื่นเท่าใดเธอก็จะมองเห็นได้เท่านั้น เธอไม่สามารถมองเห็นความว่างของความกระจ่างของความเข้าใจได้เลย เธอไม่อาจมองเห็นเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในแต่คนแต่ตัวได้เลย เพราะเธอจะเห็นแต่คลื่นที่ตรงกันคือจิตเธอเป็นผี เธอก็จะมองเห็นแต่ผี เข้าใจไหม เขาก็อึ้งไปนิดนึง <laughs> เพราะเขาเก่งอ่ะ เขาเห็นผีแต่เด็ก เห็นโลกวิญญาณแต่เด็ก นะครับเธอยอมรับตรงนี้ได้ไหม มันเป็นรูปลักษณ์ศิลปะ มันเป็นมิติสี่อยู่เลย และแน่นอนผม คล้ายๆกับกระป๋องเปล่าอ่ะ มันเป็นว่างว่างแบบเข้าใจเองที่ผ่านด้วยญาณปัญญา เมื่อเธอเฝ้ามองมาเพ่งสแกน ความว่าง สแกนกระป๋องเปล่า เธอจะได้อะไรกับกระป๋องเปล่าล่ะ เธอก็ได้แต่ความว่างว่าไม่เห็นปฏิบัติเลย ไม่เห็นเป็นคนปฏิบัติเลย ใช่ ผมไม่ได้ปฏิบัติ มันไม่มีพลังงาน อะไรแห่งคนปฏิบัติเลย เพราะเธอสแกนได้เท่านั้น จิตระดับเธอขึ้น เธอก็จะมองเห็นว่าคนนี้ไม่มีอะไร พุทธองค์กล่าวว่า เมื่อคนธรรมดาฝึกเพียรปฏิบัติเขาจะกลายเป็นบัณฑิต มีวิชาความรู้ แต่เมื่อพระบัณฑิต เข้าใจสัจธรรมสูงสุดแล้วเขาจะอยู่กลับมาสู่เป็นคนธรรมดาอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นเมื่อเธอสแกนคนธรรมดา ที่ไม่ธรรมดา เธอก็จะมองเห็นแต่สแกนถึงความไม่มีอะไร ปฏิบัติไม่เห็นปฏิบัติอะไรเลย เพราะผมได้คืนศีลคืนสมาธิคือทำปฏิบัติจนชินน่ะ มีสติทุกลมหายใจแบบเบาๆเบาบางจนเธอสแกนไม่ได้ มันเบาบางเกินไป และมันไม่ได้ปฏิบัติ ไม่เห็นละโลภโกรธหลงเลย ใช่ ผมไม่ได้ละโลภโกรธหลง ผมไม่ได้ปฏิเสธหรือกำจัดโลภโกรธหลงใดๆ ฉันโอบกอดโลภโกรธหลง เพราะ ฉันได้เข้าใจกิเลสคือโพธิไปเสียแล้ว ดังนั้นตัวผมจึงมีแต่กิเลส ผมโอบอุ้ม โอบกอดกิเลสทุกอย่าง โลภโกรธหลงต่างๆ คือผมเข้าใจ ผมจึงไม่ปฏิเสธ ดังนั้นตัวผมก็เลยมีโลภโกรธหลงเป็นเรื่องปกติ ธรรมดา ธรรมดา โลภ ที่ไม่เบียดเบียนใครมันกลายไปว่าขยันใช่ไหม ดังนั้นความโลภของผมจึงกลายเป็นวิมุตติไปแล้ว โกรธ โกรธที่ไม่ไปเบียดเบียนใคร มันเป็นการล้างกรรมเก่ามันล้างก็คือมีโกรธแบบมีสติเข้าไปโกรธ มันเป็นการล้างสติไม่ใช่สติเข้าไปล้างความโกรธ นะความหงุดหงิดผมก็มีปกติ มันเป็นกรรมเก่าที่ไปต่อคิวมากมายผมไม่ได้ไปกดข่มเขาไว้ผมปล่อยให้เขาออกมาแต่ไม่ไปกระแทกใครเท่านั้นเองซึมเศร้าเหงา ไม่พอใจหงุดหงิดใจผมปล่อยให้เขาออกมาเป็นเรื่องปกติและผมก็มีสติเบาๆเข้าไปคลายเข้าไปเฝ้าดูและยอมรับเขาโอบกอดเขาขอบคุณกิเลสนะให้ฉันได้ตื่นแจ้ง โกรธทำให้เราฮึกเหิมขึ้นมาเป็นกำลัง อย่างใครมาดูถูกเราตอนเด็กอุ้ยน้ำหน้าอย่างเองเนี่ยไม่เจริญหรอก คำคำนี้ทำให้เราฮึกเหิมขยันขันแข็งสร้างเนื้อสร้างตัวและกลับไปชี้หน้าด่ามันเป็นไงล่ะฉันรวยละขอบคุณนะคำสบประมาทครั้งนั้น ในนั้นเราจะตีความหาทองคำในโกรธได้ไหมมีถ้าเธอเข้าใจกิเลสคือโพธิ หลงล่ะ ผมหลงหมดแหละถ้าเธอสแกนคำว่าหลงผมหลงหลงเต็มที่ หลงคืออะไรหลงตัวเองเมื่อเราหลงแบบสมดุลเราจะรักตัวเองนะ ไอคนที่ไม่รักตัวเองคือไม่เห็นความสำคัญของตัวเองมันเป็นโรคซึมเศร้า ตัวเองยังไม่มีค่ายังไม่สามารถโอบกอดรักตัวเองได้เลยเขาเรียกว่า ไม่มีความหลง <laughs> โอ้ยฉันหน้าตาผ่องใสฉันทาครีมฉันจัดผมมันเป็นการรักตัวเองแต่งหน้าทาปาก ให้มีสีสันเพราะฉันเป็นตัวเองฉันมีความสุขสไตล์อยากแต่งหน้าอย่างเงี้ยเธอจะทำไม คนที่แต่งหน้าจัดๆใส่ตัวเปรี้ยวป้าวแต่งตัวโป๊เปลือย ใส่ชุดสีแดงแป๊ดเลยเนี่ย อุ้ยคนนี้แต่งตัวไม่ถูกกาลเทศะ จิตใครต่ำกว่ากันล่ะคนปรามาสหรือคนใส่ชุดสีแดงล่ะ ดังนั้นสาวชุดแดงเขาจะแต่งตัวโป๊เปลือยเขาก็เป็นสิทธิ์ของฉัน ใครเข้าไปดูถูกดูแคลนจิตเธอต่ำกว่าเขาอีกซะอีกเข้าใจความหมายตรงนี้ไหม ดังนั้นหลงนี่แหละใช่ไหมถ้าเราไม่หลงจนทุกข์หลงในมายา ไม่ทุกข์จริงๆเธอจะหาสัจธรรมไหม หลายๆคนใช่ไหมค้นหา ทางธรรมก็เพราะว่ากลัว เพราะหลงเพราะทุกข์ ไม่หลงไม่ทุกข์เธอจะค้นหาสัจธรรมเหรอดังนั้นเธอต้องขอบคุณความหลงใช่ไหม ดังนั้นเมื่อเธอสแกนกระป๋องเปล่าเธอจะได้อะไรกับความเปล่าล่ะว่างเปล่ามันไม่มี นะพี่ไม่เห็นปฏิบัติเลย ก็ฉันไม่ยึดปฏิบัติอะไรทั้งสิ้น ฉันทำทิ้งทำขว้างแล้วก็ลืมสิ้นมันไม่มีอะไรกับอะไรแห่งการปฏิบัติแปลว่า จิตโพธิสัตว์จิตเด็กโพธิสัตว์คืออะไร มันไม่ได้ทะยานอยากให้คนตื่นรู้มันไม่มีภาระกิจ ภาระแห่งการหนักอึ้งหน้าที่ที่ต้องทำให้คนอื่นตื่นรู้มันหนัก อันนั้นไม่ใช่ผม ผมเข้าสู่กระแสจิตเด็กโพธิสัตว์คือทำทิ้งทำขว้างแล้วก็ลืมสิ้น คือเด็กๆอ่ะ เขาเล่นอะไรไปคือจิตข้างในอยากจะเล่นมีแรงบันดาลใจอยากจะพูดก็พูดไปพูดแล้วเสร็จก็เด็กทำไงลืม นั้นสมองปกติในชีวิตประจำวันของผมคือว่างๆโปร่งๆว่างเลยแหละ ว่างแบบมีสติเบาๆนะ มันไม่คิดอะไรมันหัวสมองกลวงๆ ในแต่ละวันมันไม่ไปอนาคตไม่ไปอดีตมันเบาๆอยู่กับปัจจุบันนี่แหละ และข้อมูลที่มันผ่านเข้ามาในหัวมันเป็นญาณปัญญา มันจะมาเฉพาะกิจเฉพาะการที่อยากจะให้เอื้อนเอ่ยมีแรงบันดาลใจอยากจะมาพูด อยากจะมาบอก ข้อมูลที่ไหลมาเสร็จพูดเสร็จผมก็แทบจะลืมด้วยซ้ำผมก็ต้องกลับมาฟังมาอ่าน ข้อมูลผมอีกรอบหนึ่ง ดังนั้นผมดำรงการปฏิบัติแบบไม่ปฏิบัติมันโล่งหัวสมองว่างๆมันไม่มีกรรมแห่งการเชื่อมต่อ เมื่อเธอรู้สึกเป็นผู้ปฏิบัติ ฉันเป็นคนดีฉันเป็นคนมีบุญ ไอ้ความรู้สึกว่ายึดว่าฉันเป็นคนปฏิบัติยึดเป็นคนบุญยึดเป็นนางฟ้าเทวดายึดว่าฉันเป็นคนดีตรงนี้แหละ นั่นคือกรรมดีที่จะเกิดภพชาติหน้า ให้เธอได้มาสนองความดีเป็นคนรวยคนชื่นชมยนยอเอาไหมผมไม่เอา <laughs> มองตรงนี้ให้ออก ดังนั้นพลังงานมวลรวมแห่งการที่จะข้ามภพข้ามชาติผมจึง คนอื่นที่สแกนมามันจึงโล่งๆไม่มีตบะไม่มีฌานไม่มีฤทธิ์ เพราะทุกขณะจิตมันส่งฌานเข้าสู่ธรรมชาติส่งฤทธิ์เข้าสู่ธรรมชาติส่งตบะ เข้าสู่ธรรมชาติจักรวาลไปเสียแล้ว เมื่อมันเชื่อมต่อไหลเวียนกัน เธออยู่มิติสี่แห่งเห็นผีสัมภเวสีเธอจะมองเห็นข้างบนแห่งพุทธโพธิสัตว์ได้ไหมมันเข้าไม่ถึงแล้วเธอก็บอกว่าเขาไม่มีอะไร ได้ไหม ไม่ได้หรอก ดังนั้นเหมือนกันที่เธอฝึกภาวนาเข้มข้นฝึกสติธรรมดาพุทโธพุทโธเธอเข้มข้นเนี่ย มันอยู่ในช่วงไหน นะ คือมันก็อยู่เขากลับมาที่พื้นฐานคือบุญทานเธอผ่านละโอเค ศีลเธอก็กินเจละโอเค สมาธิและปัญญาเธออยู่ในช่วงขั้นตอนของการฝึกสมาธิ เธอยังไม่แจ้งปัญญาและญาณปัญญาเลย เพราะเธอยังยึดเห็นผีเห็นสัมภเวสีเห็นโลกวิญญาณมันเป็นโลกวิญญาณของมิติอะไรล่ะมิติสี่ถ้าเธอไม่เข้าใจจิตตรงนี้ปั๊บแล้วเธอก็ยึดเมื่อเธอยึดและจดจ่อของ วิญญาณผีเทพพรหมทั้งหลาย เธอจะพ้นผีเทพพรหมตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ จนวันใดเธอคลายการยึดปฏิบัติ แห่งการเห็นลงนั่นแหละ ม่านพรางที่ละเอียดขึ้นก็จะมาให้เธอเอง คือสิ่งที่ความเข้าใจแห่งปัญญาและญาณปัญญาที่มันเป็นสากลจริงๆไม่ใช่ศิลปะรูปลักษณ์ศิลปะของเทพพรหมผีสวมชฎา เนาะ เธอก็ฟังแบบเอออยู่เพราะปกติเธอก็ <laughs> ไม่เคยฟังแนวนี้ <laughs> แต่ก็โอเคขอบคุณ แล้วก็มีคนหนึ่งคือเฮียธงเฮียธงนี่บำเพ็ญดีปฏิบัติดี นะครับเป็น นักธุรกิจเฒ่าแก่ เนาะคุยกับคนร้อยล้านพันล้านแบบสบาย เฮียธงนี่สุดยอดมาก เขาเข้าใจคือบำเพ็ญธรรมะ เป็นปั้นซื่อ นะครับเป็นพุทธประกร มานาน 20-30 ปีแล้วเขาเข้าใจบริบทคุยกับหลวงพ่อหลวงปู่แบบโชะโชะโชะเขาเป็นเอาคนจีนน้ำเสียงเขาก็เลยแบบ คือด่าใครแล้วเนี่ย ไม่มีใครโกรธหรอกหรือพูดตรงๆกับหลวงพ่อหลวงปู่ทุกคนก็ฟัง ด้วยกำลังของภายในที่เขารู้สึกว่าเขาเป็น เขาอิ่มเขาเต็ม เขารู้สึกว่าเข้าใจธรรมะแบบเสมอภาค เข้าใจเลยว่าโอ้คนรวยยังไงเขาก็มีความทุกข์ฉันเข้าใจเขามองเขาทะลุดังนั้นฉันไม่ได้ยึดว่าคนรวยมหาศาลจะมาข่มฉันไม่จิตเขาเสมอภาคราบเรียบมากอุ้ย ยอมรับเลย ยกนิ้วให้เลยขอคารวะหนึ่งจอก <laughs> เมื่อวานก็คุยกันอุ้ยหลายชั่วโมงออกรถออกชาติ นะครับแล้วน้องคนนี้ก็โผล่เข้ามานั่งคุยด้วยหลายชั่วโมง สุดท้ายเฮียธงก็อู้เข้าใจกระจ่างโอ้ธรรมะดั่งน้ำเปล่าเป็นเช่นนี้ มันไม่ยึดอะไรเลยมันว่างเปล่าปฏิบัติไร้ปฏิบัติ เนาะก็คือเข้าสู่กระแสจิตของพระโพธิสัตว์ ก็คือว่างรองรับดับเป็นประธาน จิตระดับสแกนกรรมสแกนจิต เธอสแกนความว่างเธอจะได้อะไรกับความว่างล่ะ เนาะจิตระดับเท่าใดก็ตีความได้เท่านั้นแหละ ขอบคุณครับ
ในโลกที่วุ่นวายสับสน แสงแห่งรักส่อ นำทางฉัน จิตหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง เมตตาหลั่งไหลไม่สิ้นสุด I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข ในอ้อมกอดแห่งความรัก เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่แบ่งแยกไม่ตัดสิน เพียงแค่รักและเข้าใจ I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข มีแค่จิตหนึ่งเดียว เมตตาต่อสรรพสัตว์ รักคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เปลี่ยนแปลงโลกได้ I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข